ก้าวร่วมงาน WeTV วันนี้
ค่ะ สนุกมากค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้มางาน WeTV เพราะว่าปกติไม่เคยมาเลยก็ครั้งแรกค่ะ ก็ดีค่ะ คนเยอะดี
ยิ่งใหญ่กับอลังการขนาดไหนพี่ก้าววันนี้
ก็ ทางเดินยาวอยู่นะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า เอ๊ะ ทางเดินยาวขนาดนี้ทำท่าอะไรดีเลย
เออ ทีนี้นอกจากเรื่องที่ซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่
ค่ะ
เรามีผลงานอะไรบ้างที่กำลังจะ
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยววิ่งงานไปตี๋ใหญ่เรื่องดาวโจรต่อค่ะ ฝากดูด้วยนะคะใน Netflix ค่ะ
อ๋อ
โอเคกลับมาที่เรื่องนี้ก่อนค่ะซีรีส์เราตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ดีมากๆเลยค่ะโหแบบ
ไปถึงไหนแล้ว
จะบอกว่าฝากทุกคนดูด้วยนะคะ วันพฤหัสนี้นะคะ episode 6 นะคะ Love Design เรารักออกแบบนะคะก็
เออ ความเข้มข้นจะมี
สนุกแน่นอน
ความเข้มข้นใดๆตอนนี้
จะจิกหมอนจะฟิน จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มีดราม่านิดๆ ไม่ขมมาก อยากให้ทุกคนดูจริงๆค่ะ ก็จะได้แบบ relax กัน
เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนคนให้เราออกแบบไหมแบบว่ามี
เครียด มี
เออ
แบบว่า
นะ
เออ
มีคนแบบอย่างเมื่อกี้เดินผ่านแฟนคลับแฟนคลับก็บอกว่าออกแบบบ้านให้หนูหน่อย ก็เลยถามว่านี่จะ renovate บ้านหรือจะสร้างบ้านใหม่อะไร
แล้วเราทำให้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้
กับคู่ของเราเจเย่เป็นไงบ้างเพราะว่าเจเย่เนี่ยพูดถึงพี่ก้อยพี่ก้าวบ่อยมาก
ค่ะ
พี่ก้าว
ถึงนะพี่ก้อยเรียกเจเย่พูดถึงพี่ก้าวบ่อยมาก
น่ารักค่ะ น้องน่ารักตอนนี้กำลังแบบไปเที่ยวพักผ่อนอยู่เลย
เรื่องร่วมงานกับซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพี่ด้วยความมันเป็นแบบเราเล่นซีรีส์เรื่องแรกกันทั้งคู่ด้วย
จริงตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาเข้าคู่กันก็รู้สึกว่าแบบมันลงตัวมากเลย เพราะว่าแบบน้องก็ทำงานมานาน เราก็ทำงานมานาน มันก็เลยมีการแบบรับส่งกันค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่า smooth ไม่ค่อยไม่มีอะไร
มันมีเรื่องที่พอดแคสต์เรื่องหนึ่งที่เจเย่บอกว่าแบบเหมือนว่าพี่ก้าวไม่ติดเรื่องแบบความรักแบบว่าจะเป็นเพศไหนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ช่วยอธิบายอันนี้ให้ฟัง
ก็ตอนที่เราอัดพอดแคสต์กันนะคะก็เด็กเขาก็แบบถามจริงๆคือเคยถามตั้งแต่แบบวันครั้งแรกที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยว่าพี่ชอบผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะเจอกันครั้งแรกแล้วแบบ
อ่า
ถามคำถามนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจนิดนึงอะไรจริงๆคือไม่ได้อยากให้คนโฟกัสว่าจะต้องเป็นเพศอะไรอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีกับ คนที่ เรารู้สึกดีด้วยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ว่ามันเป็นแบบนั้นแหละคือมนุษย์มันก็ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบ แบ่งแยกอะสำหรับเก้านะสำหรับเก้านะเพราะว่าจริงๆเก้าก็ เคยเรียนหญิงล้วนด้วยแล้วก็เจอเพื่อนๆที่เขาก็มีความรักหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบ โฟกัส กับบุคคลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่แบบ เหมือนเรารู้สึกดีก็คือรู้สึกดี
อืม แล้วเราได้ถามเจเย่ครับเลย <laughs> คำถามเดียวกัน
ไม่ได้ถาม
เออ
ไม่ได้ถามกลับค่ะก็แบบอ๋อโอเคบอกตอนนั้นก็ไม่ได้ถามกลับ
แล้วชิวๆไปใช่ไหม
ชิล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 
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไงแบบว่าในการตั้งคำถามนี้ในพอดแคสต์
จริงจริงๆเราเล่าให้พี่พิธีกรฟังค่ะว่าเออเนี่ยแบบตกใจเหมือนกันเพราะว่าครั้งแรกเจอกันแล้วแบบเจนเย่ถามคำถามประโยคนี้ขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครถามเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่เคยมีใครถามเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น ก็เลยแบบเล่าถึงความประทับใจซึ่งกันและกันละกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหนูก็แบบแชร์ว่าเออเนี่ยประทับใจเขามันไม่เคยมีใครถามเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเป็นครั้งแรกแล้วก็
เออ
specific มากๆเลยว่าเฮ้ย you อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันรู้สึก stun ไหมเพราะว่าก็อย่างที่บอกมันไม่เคยใครถามพี่เก้าเลย
ก็ตึกนิดนึงแล้วก็คิดในใจว่าเอ๊ะถ้าตอบอะไรแล้วแบบน้องจะกลัวเราไหมเราจะกล้าแบบเหมือนแบบเรียกว่า comfort ในการเล่นกับเราไหมถ้าแบบเราจะได้ร่วมงานกันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดนิดนึงแต่ก็เลือกที่จะตอบตามที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออจริงๆเราไม่ได้เรียกว่าความรักก็คือความรักแหละเออไม่ได้มานั่งคิดว่าอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ประมาณ
และส่วนตัวล่ะตอนนี้หัวใจเป็นยังไงบ้าง
ก็ว่างค่ะก็ทำงานค่ะตอนนี้
โฟกัสงานเป็นหลัก
ใช่เป็นงานค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอตอนช่วงนี้
พี่ก้าวพอเห็นโฟกัสงานแล้วคือปลายปีงานฉ่ำมากวันนี้กี่งานก็ปาไปแล้วเป็นยังไงบ้างมันออกมาแบบงานติดติดติดกันซีรีส์ติดติดติดกันผลงานใดๆ
ดีค่ะ ใช่ มีได้อีก
มีได้อีกเหรอ
มีได้อีก
เอาดีๆ
จริง
ไม่เราร้อนเงินไหมหรือยังไง
ไม่ได้ร้อนเงินนะแค่คิดว่าแบบเฮ้ยเราก็ น่าจะ อีกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบอีกเฮือกนึงของพลังชีวิตก็
เออ เออ
ขอตั้งใจทำงานนิดนึง
เออแสดงว่าคือหลังจากเนี้ยตั้งแต่ปลายปีไปเนี่ยเราก็ปีหน้าลากยาวไปคือเห็นหน้าเก้าแบบ
โอ้ยสาธุเลยค่ะ
ทุกแพลตฟอร์มเลยไหมคะ
ก็ดีค่ะ ถ้าแบบมีติดต่อมาก็ จะดูค่ะ
ก็ยินดีเออชอบทำงาน
ใช่ชอบทำงาน
อ่ามีบทอะไรในใจไหมคะนอกจากหนังอินดี้ที่เราเคยบอกว่าเราอยากเล่นอินดี้ไปแล้วมันยังมีอะไรที่แบบ
ก็อยากเล่นแบบ เป็นแบบเหมือน จิตจิตนิดนึงเป็น thriller ไอชอบซีรีส์เรื่อง You มากเลยถ้าใครเคยดูใน Netflix อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบเหมือน stalker นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเล่นเป็นผู้หญิงที่ชื่อ Love ในเรื่องซีรีส์ You
เออ เออ ค่ะ
อะไร
เออ
อะไร อะไร
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เราบอกว่าแบบตอนนี้อยู่ในช่วงของ social detox มีเวลาเล่นโซเชียลเป็นเวลาใดๆคือยังไง่
ค่ะ ใช่ใช
บ้างจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คืออะไรเราไปเจออะไรมา
ไม่เกี่ยวอะเจออะไรมาหรอกแค่รู้สึกว่าตอนเนี้ยแบบทุกอย่างมันข่าวสารมันค่อนข้างเร็วไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนอย่างเงี้ยแล้วก็เสพข้อมูลเยอะมากจนตัวเองอะสมาธิสั้น
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วต้องแบบโฟกัสกับตัวเองให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเวลาเราไถโซเชียลไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เออ
limit เวลาตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่าแสดงว่ามันมีณตอนนั้นเราต้องทำอะไรอยู่สักอย่างแล้วบอกเออไม่ได้แล้วสมาธิสั้นหรือว่าจำบทหรืออะไรยังไงชีวิตประจำวันเริ่มเปลี่ยนเริ่มรวนไหมหรือยังไง
มันเป็นเรื่องของการนอนพี่
เออ
คือเวลาหนูจะนอนเงี้ยเวลาคนเราจะนอนมันจะต้องแบบ cool down นิดนึงใช่ปะแล้วพอเราเล่นมือถือไปสักประมาณแบบ5 ทุ่มเริ่มเที่ยงคืนเริ่มอะไรเงี้ยมันไปไกลแล้วแบบเหมือนสมองมันแบบยังคิดเรื่องราวต่างๆในโซเชียลอยู่อะข่าวสารต่างๆเรื่องนู่นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องนู่นการเมืองบันเทิงอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ปะแล้วสมองมันประมวลอยู่มันก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่เราก็เลยแบบว่าเอ้ยหยุดโซเชียลถ้าเวลาเท่านี้ปุ๊บมันตัดแอปเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าแอปไม่ได้
เออ วันหนึ่งเล่นโซเชียลทั้งหมดทั้งมวลสำหรับเราเนี่ยกี่ชั่วโมง
ไม่ ตอนเนี้ยน่าจะประมาณ3
เออ
ถึง 4 ชั่วโมง
อ่าไม่เกินสี่ประมาณนี้เออ
ต่อวัน ประมาณนี้ ก็ถือว่าเยอะแล้วมั้งเยอะไหม
<laughs> เอออ่ะ
ปรึกษาอะไรกันอ่ะ
อ่ะเออ
ปรึกษาอะไรกัน
การขอนิดนึงล่าสุดมันมีภาพออกมาแล้วมีคนโยงว่าเราไปเดินที่ไหนกับซีพี่ซีพื้
เดินกับ ไม่ใช่เก้า
เออ เออเราบอก
โยงเป็นเรา
บอกเลยไม่ใช่
เลยใช่ไหม
เออ
ครับ
ไม่ใช่ฉันี
ไม่ม ก็ว่าเรื่องนั้น
เออ
ก็เห็นนะก็เห็นพี่ซีแถลงแล้วนี่พี่ซีชี้แจงว่าเป็นเพื่อนเขาที่มหาลัยป่ะ
เออ
เออ
เรางงไหมว่าอยู่ดีๆทำไมมันมาถึงเราได้
ก็เห็นอยู่แล้วก็งงเหมือนกันแต่ว่าก็ค่อนข้างเข้าใจเพราะว่าตอนที่เราเล่น
เออ
MV พี่เขาอะค่ะก็มีแบบเหมือนเป็น anti-fan หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเข้ามาเป็นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นทางแบบ inter fan มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เหมือนเขาก็เหมือนเป็นคู่จิ้นอะเนาะมันก็จะแบบเหมือนพอเล่นกับผู้หญิงก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ซีก็แบบ
เออ เออ
direct มาหาว่าแบบเออขอโทษนะที่ทำให้แบบ
เออ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เพิ่งล่าสุดก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าแบบมีคนแบบเหมือน fake news ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นเรา
อืมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ
เออคือไม่ใช่เราเลย แล้วเราตกใจไหมแบบว่าเฮ้ยมันเหมือนตรงไหนอะไรยังไงข้าง
เออ
หนูยังไม่เห็นคลิปเลยเอาจริงแต่ว่า
หลัง
เออ
รู้แค่ว่ามีคน mention มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูไม่เห็นคลิปนะแต่หนูเคยเห็นว่าแบบ พี่ซีลงในอินสตาแกรมมั้งคะว่าแบบชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเพื่อนเขาเรื่อง
อืม
เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ซีไปส่งขึ้นรถอะไรสักอย่างป้าหนูไม่แน่ใจหนูไม่เห็นคลิป
เออโอ
โอเคยืนยันว่าไม่ใช่เรา
เอออ่าโอเ
ไม่ใช่หนู
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค อินเสิร์ตนะคะ